สินค้าตัวที่สองนะคะพี่น้องที่ผู้ไก่อาจจะมาแนะนำนะคะว่าเปิดแพ็กเกจอีกสักตัวหนึ่งนะคะเป็นสินค้าอะไร สินค้าตัวนี้นะคะ เอาผู้ไก่ก็กินทุกวันเลยนะคะวันหนึ่งก็ สองถึงสาม ซองเลยทีเดียวนะคะ เราอยากจะกินกาแฟสักถ้วยหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะเราต้องคำนึงถึงสุขภาพระยะยาวกันเลยนะคะพี่น้องค่ะเราต้องดูแลระยะยาวนะคะเอาไก่ก่อนแนะนำนะคะกาแฟสมุนไพรนะคะที่มีสารสกัดนะคะจากสมุนไพรสิบสามชนิดอยู่ในอัตราส่วนที่พอเหมาะพอดีกับที่ร่างกายของเรานะคะรับได้นะคะเป็นกาแฟ kcm ตัวนี้นะคะพี่น้องค่ะ หรือว่าบางคนอาจจะเรียกว่ากาแฟแก้ปวดแก้เมื่อยนะคะเพราะว่ามีสารสกัดจากสมุนไพรก็คือตัว ตัวเถาวัลย์เปรียงนะคะพี่น้องค่ะเถาวัลย์เปรียงตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องการปวดเมื่อยได้เป็นอย่างดีเลยหากท่านปวดเมื่อยนะคะซื้อตัวน้ำมันเอ็นยืดตัวนี้ไปนวดนะคะแล้วท่านกินกาแฟไปด้วยนะคะพี่น้องค่ะสองตัวนี้ใช้งานคู่กันนะคะเขาเป็นคู่จิ้นกันนะคะจะขาดเธอไปตัวใดตัวหนึ่งก็จะดูเหมือนจะขาดอะไรไปนะคะแต่ถ้าเกิดว่าท่านได้กินกาแฟด้วยแล้วก็ได้ใช้น้ำมันนวดตัวนี้ด้วยไม่ว่าท่านจะมีปัญหาเรื่องเส้นตรงไหนนะคะก็จะคลายอาการปวดตรงนั้นได้อย่างเร็วขึ้นสมมุตินะคะว่าท่านใช้แต่น้ำมันเอ็นยืดตัวเดียวนะคะอาการปวดของท่านนะคะสองอาทิตย์ถึงจะหายสมมุตินะคะแต่ถ้าเกิดว่าท่านได้กินกาแฟด้วยนะคะ อาการปวดของท่านนะคะหนึ่งอาทิตย์ก็หายแล้วเออนะคะเส้นที่ตึงนะคะใช้น้ำมันนวดนะคะสมมุติว่าเป็นสองอาทิตย์แต่ถ้าเกิดว่าท่านกินกาแฟตัวนี้ด้วยหนึ่งอาทิตย์เส้นของท่านก็คลายแล้วจะดีกว่าไหมคะเป็นเป็นวิธีลัดนะคะพี่น้องคะเป็นวิธีลัดไหนๆท่านก็กินกาแฟอยู่แล้วผู้ไก่เชื่อว่าคนไทยนะคะแปดกาแฟนะคะเราอยากจะผู้ไก่เชื่อเหลือเกินนะคะว่า ทุกคนนะคะไม่ว่าจะบ้านไหนน้อยมากเลยหนึ่งร้อยคนเนี่ยคนที่ไม่กินกาแฟเนี่ยสักยี่สิบคนได้ไหมคะพี่น้องจริงๆตัวกาแฟที่เรากินนะคะก็จะทำให้เรานะคะก็เป็นผลดีผลดีกับร่างกายของเรานะคะแต่ไม่ได้ว่าจะกินเยอะเกินไปถ้ากินเยอะเกินไปตรงนั้นนะคะก็จะทำให้เขาเรียกว่าอะไรกระตุ้นกระตุ้นการทำงานของหัวใจนะคะเป็นตุบเป็นตับเลยตรงนั้นนะคะถ้าเกิดว่าสังเกตดูถ้าเกิดว่าเรากินกาแฟไหนที่มีคาเฟอีนเยอะใจเราจะสั่นนะคะใจเราจะสั่น แต่สำหรับคนที่บางคนก็บอกว่าเขาจะกินกาแฟดำนะคะกาแฟดำจริงๆในเนื้อตัวของกาแฟเองนะคะก็จะทำให้เราร่างกายของเรากระตุ้นนะคะกระตุ้นเซลล์ให้เราทำงานนะคะแต่ว่าเราต้องกินในปริมาณที่พอเหมาะพอดีนะคะพอเหมาะพอดีกินมากไปก็จะทำให้ใจเราสั่นบีบรัดหัวใจได้นะคะแต่คนที่ก็บางคนก็บอกว่าเขาไม่กินหรอกเขาจะกินกาแฟดำกาแฟดำเอ่อ อ่ะเอาไก่จะบอกว่าเนื้อกาแฟ กาแฟอย่างเดียวหรือว่ากาแฟดำเนี่ยตัวของกาแฟเองนะคะก็จะช่วยในเรื่องการทำให้เราตื่นตัวนะคะทำให้เซลล์เราตื่นตัวแล้วก็ยังช่วยต้านสารเขาเรียกว่าอ่าเขาเรียกว่าต้านมะเร็งได้แต่ว่าต้องกินในปริมาณที่พอดีนะคะกินในปริมาณที่พอดีกินมากเกินไปก็จะก่อให้เกิดโรคมะเร็งและโรคหัวใจได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าประโยชน์ของกาแฟเลยนะคะก็จะช่วยต้านมะเร็งได้แล้วก็ทำให้เรารู้สึกกระปรี้กระเปร่านะคะเออตรงนั้น ประโยชน์ของเขาแต่คนทั่วโลกเลยนะคะก็นิยมกินกาแฟกันแต่ถ้าเกิดเราจะกินกาแฟสักถ้วยหนึ่งเราก็นะคะดูแลสุขภาพตัวเองระยะยาวไม่ใช่กินแล้วก็ทำให้ตัวเองเกิดโทษนะคะเออ ส่วนคนที่กินกาแฟดำน้องไก่จะบอกคนที่กินกาแฟดำก็ ก็ก็มีส่วนดีนะคะไม่ใช่ว่าจะไม่ดีแต่ถ้าเกิดว่าจะดีกว่าไหมการที่เราจะกินอะไรไปสักถ้วยหนึ่งเนี่ยเราจะได้ประโยชน์จากตรงที่เรากินด้วยกาแฟดำไม่มีสารเอ่อไม่เรียกว่าไม่มีสารอาหารที่ร่างที่ร่างกายต้องการมากไปกว่าตัวที่เอ่อก็เรียกว่าตัว ต้านสารมะเร็งนะคะ สารต้านสารอนุมูลอิสระตรงนั้นหรือว่าจะเรียกง่ายๆว่าสารต้านมะเร็งแล้วก็ทำให้เราตื่นตัวทำให้เราตาแข็งเออตรงนั้นทำให้เราเกิดความกระปรี้กระเปร่าเท่านั้นเองนะคะกาแฟดำนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราจะกินกาแฟนะคะแล้วมันมีนะคะประโยชน์ตัวอื่นที่จะช่วยดูแลเราตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะกาแฟตัว เค ซี เอ็ม ตัวนี้นะคะด้วยบิ๊กบอสของเรามีความรู้เรื่องสมุนไพรนะคะท่านก็คัดสรรสมุนไพรนะคะที่เป็นสารสกัดที่อยู่ในกาแฟตัวนี้นะคะถึง สิบสาม อย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นกาแฟพันอาราบิก้านะคะเถาวัลย์เปรียง แล้วก็เห็ดหลินจือแดงนะคะโกจิเบอรี่นะคะสารสกัดจากถั่วขาวสารครีมเทียมจากถั่วเหลืองนะคะพี่น้องคะ สารแอลคาเนทีนแล้วก็สารลูทีนอ่าแล้วก็ตัว โกจิเบอรี่นะคะ เบต้าแคโรทีนนะคะพี่น้องค่ะที่อยู่ใน ที่อยู่ในกาแฟตัวนี้นะคะ แล้วก็ความหวานก็ใช้ สารซูคราโรสแทนน้ำตาลไม่ได้ใส่น้ำตาลให้เกิดความหวานนะคะคนที่เป็นมีภาวะน้ำตาลในเลือดสูงก็สามารถที่จะกินกาแฟเพื่อสุขภาพตัวนี้ได้จริงนะคะเพราะว่าบิ๊กบอสของเราได้ดูแล้วว่าสารสกัดทั้งหมดที่อยู่ในกาแฟตัวนี้ไม่ได้เป็นอันตรายกับใครเลยนะคะไม่ได้เป็นอันตรายกับใครเลยยิ่งกินคุณก็จะยิ่งดีนะคะยิ่งดื่มก็จะยิ่งดีนอกจากที่เรากินกาแฟแล้วทำให้เรามีกระปรี้กระเปร่าแล้วนะคะสารสกัดที่อยู่ในกาแฟตัวนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นตัวเห็ดหลินจือแดงนะคะก็จะช่วยในเรื่อง สารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็จะช่วยป้องกันมะเร็งต่อมลูกหมากนะคะท่านชายท่านไหนที่กลัวว่าตัวเองจะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากตอนนี้ยังไม่มีอาการนะคะมะเร็งเขาไม่ได้เป็นวันเดียวแล้วจะมีอาการบ่งชี้นะคะพี่น้องคะต้องสะสมอย่างน้อยสิบปีนะคะต้องอย่างน้อยสิบปีถึงจะมีเป็นเป็นเนื้อร้ายนะคะถ้าเกิดว่าท่านให้ท่านสังเกตนะคะท่านผู้ท่านชายท่านไหนที่สังเกตตัวเองว่านะคะการฉี่ของท่านนะคะไม่เต็มลำกล้องนะคะหรือว่าเกิดการฉี่ขัดอะไรแบบนี้ค่ะก็สงสัยไว้เลยว่าจะมีปัญหาเรื่องตัวท่อปัสสาวะหรือว่าจะเป็นต่อมลูกหมากไหมนะคะถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้เป็นโรคแต่เราเริ่มมีอาการนะคะคนที่อยากจะดูแลสุขภาพเอาไก่นะคะคนที่กินกาแฟดำอยู่ให้ก็กินกาแฟตัวนี้ได้เลยนะคะเพราะว่ายังมีสารสกัดที่จะช่วยในเรื่องป้องกันมะเร็งต่อมลูกหมากได้ก็คือมีตัว เห็ดหลินจือแดงนะคะถั่งเช่าก็ช่วยป้องกันในเรื่องมะเร็งแล้วก็โกจิเบอรี่นะคะเสริมเสริมภูมิคุ้มกันแล้วก็ยังช่วยป้องกันมะเร็งได้ด้วยแล้วก็สารลูทีนที่สกัดจากดอกดาวเรืองก็จะช่วยให้สายตาเรา จากคนที่เขาเรียกว่าตาตาฝ้าตาฟางตามัวนะคะ ก็จะช่วยได้ด้วยแล้วเราจะมีผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องสายตาโดยตรงด้วยกาแฟตัวนี้นะคะเป็นก็เรียกว่าสารขั้นต้นเลยนะคะสารขั้นต้นเลยที่สามารถที่จะเข้ากับ สินค้าของบริษัทผงชีมูลทุกตัวเลยคนที่ปวดเมื่อยนะคะเขาก็คู่กับตัวน้ำมันเอ็นยืดตัวนี้นะคะส่วนคนที่มีเรื่องสายตานะคะก็จะคู่กับ Water Eye นะคะเดี๋ยวผู้ไก่จะพูดสินค้าตัวที่สามคือ Water Eye นะคะพี่น้องคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในที่กาแฟก่อนนะคะกาแฟตัวนี้กินแล้วนะคะทำให้เรานอนหลับขับถ่ายคล่องได้ด้วยนะคะพี่น้องคะมีไฟเบอร์แล้วก็ครีมเทียมจากครีมถั่วเหลืองนะคะก็จะทำงานคู่กับสารสกัดจากถั่วขาวถั่วเหลืองกับถั่วขาวจะช่วยป้องกันนะคะไขมันที่จะเปิดเกิดใหม่แล้วก็เผาผลาญไขมันที่มีอยู่แล้วด้วยไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากถั่วขาวหรือว่าสารสกัดจาก แอล-คาร์นิทีนนะคะช่วยในเรื่องการเผาผลาญได้ดีมากๆเลยนะคะพี่น้องคะคนที่จะดูแลนะคะรูปร่างของตัวเองนะคะขอแนะนำเลยนะคะตัวนี้กินแล้วจะทำให้ท่านมีความรู้สึกอิ่มทนอิ่มนานไม่กินจุกไม่กินจิกนะคะอาผู้ไก่เองก็ใช้กาแฟตัวนี้ดูแลสุขภาพของตัวเองมาโดยตลอดนะคะเช้าๆทุกไปถึงเรื่องทุเรียนเลยว่าตัวเองชอบนะคะแล้วก็กินกาแฟตัวนี้นะคะอ่าณถึงตอนนี้นะคะอาผู้ไก่ยังไม่ได้กินข้าวเลยก็กินทุเรียนแทนข้าวไปเลยอิ่มไปเลยเออเนาะอ่ะใช้ตัวนี้นะคะดูแลสุขภาพมาปีนี้ปีที่สามแล้วก่อนหน้านี้ก็คือทำงานประจำมานะคะก็ตัวเองก็สูงแค่ร้อยห้าสิบนะคะห้าสิบสามกิโลก่อนหน้านี้นะคะก่อนที่จะมาเจอกาแฟตัวนี้ก็เป็นผู้หญิงร่างอวบค่อนข้างอ้วนเลยทีเดียวแต่หน้าตอนนี้นะคะก็สี่สิบแปดตอนนี้ขยับขึ้นมานิดนึงเพราะว่ากินทุเรียนอยู่ <laughs> แต่ก็ไม่ได้เยอะแต่เดี๋ยวหมดหน้าทุเรียนจะเป้าหมายของตัวเองก็คือสี่สิบเจ็ดแล้วก็ใช้กาแฟตัวนี้นะคะช่วยในการแปลงร่างนะคะพี่น้องคะดูแลดูแลได้เลยตัวนี้ดูแลได้เลยเราไม่กินจุกกินจิกนะคะ แล้วคนที่ปวดเมื่อยนะคะ พี่น้องขาปวดเมื่อยบางคนนะคะ เดินขึ้นบันไดนะคะ หัวเข่ากรอบแกรบกรอบแกรบนะคะ พี่น้องเออถ้ากินกาแฟตัวนี้ก็จะช่วยได้ด้วยนะคะ แต่ไม่ใช่ว่ากินแค่ซองสองซองแล้วจะหัวเข่าเราจะหายกรอบแกรบนะคะ พี่น้องคะกาแฟตัวนี้นะคะหนึ่งซองนะคะหนึ่งถุงมียี่สิบซองเล็กแบบนี้นะคะ พี่น้องคะบรรจุซองละสิบห้ากรัมนะคะเรือราคาเปิดแพ็กเกจก็คือสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทแต่ราคาข้างถุงห้าร้อยเก้าสิบบาทหากท่านไม่เปิดแพ็กเกจก็ซื้อไปได้เลยนะคะผู้ไก่ก็จะขายห้าร้อยเก้าสิบตามราคาข้างถุงนี้เลยนะคะหนึ่งถุงหนึ่งซองนะคะให้พลังงานแค่หกสิบแคลอรี่เท่านั้นเองนะคะให้พลังงานน้อยมากนะคะน้อยมากเพราะว่าไม่มีน้ำตาลแล้วก็ไม่มีไขมันทรานแน่นอนนะคะเออตัวนี้แน่ๆเลยบางท่านนะคะ สมาชิกบางท่านกินวันละห้าซองก็ไม่ได้บีบรัดหัวใจอะไรนะคะเพราะว่ากาเฟอีนน้อยมากเลยท่านที่อยากจะดูแลสุขภาพนะคะตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะคะสารสกัดจากตัวแปะกล้วยนะคะจะช่วยในเรื่องโรคซึมเศร้าแล้วก็ความจำนะคะบางคนพอเลขห้าไปแล้วนะคะใส่แว่นนะคะก็เอาแว่นไปไว้บนหัวแล้วก็เดินหาทั่วบ้านเลยนะคะความจำความจริงสมองของเรานะคะวันต่อวันเราคิดเป็นร้อยเรื่องนะคะพี่น้องค่ะมันก็เกิดการหลงลืมนะคะหลงลืมบางคนนะคะสมองสั่งแต่ว่าปากไม่สามารถไปสัมพันธ์กับสมองได้นะคะอ่านะคะตัวนี้ก็จะเริ่มเลยนะคะก็จะเริ่มแต่ว่าถ้าเกิดท่านเป็นอัลไซเมอร์แล้วหรือว่าเป็นซึมเศร้าแล้วกาแฟตัวนี้ไม่ได้ช่วยให้ท่านเนี่ยหายจากตรงนั้นนะคะตรงนั้นท่านท่านต้องไปหาหมอแต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เป็นแล้วเป็นการป้องกันเอาไว้ก่อนระยะยาวนะคะการเป็นโรคอัลไซเมอร์น่ากลัวมากนะคะพี่น้องค่ะบางคนจำตัวเองไม่ได้เลยว่าตัวเองเป็นใครกินข้าวแล้วก็บอกว่ายังไม่ได้กินลูกหลานมาที่บ้านก็จำไม่ได้นะคะอ่าเดินออกจากบ้านนะคะก็ไม่รู้กลับบ้านไม่ไม่ไม่ถูกนะคะหลงหลงหลงลืมลืมนะคะอ่าหาของสักอย่างหนึ่งนะคะหาแว่นตาเข้าเข้าออกออกนะคะเสียบเอาไว้บนหัวก็หาไม่เจอนะคะอันนี้คือเป็นอ่าเป็นการอ่าเริ่มเริ่มแล้วนะคะเริ่มท่านไม่อยากจะเดินทางไปถึงโรคอัลไซเมอร์นะคะอยากจะกินกาแฟสักถ้วยหนึ่งที่จะสามารถดูแลสมองของเราตรงนี้ได้ด้วยขอแนะนำกาแฟ เค ซี เอ็ม ตัวนี้นะคะเปิดแพ็กเกจกับพวกเราแค่สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทแล้วเอากาแฟตัวนี้ไปดูแลสุขภาพ ท่านซื้อในถุงที่สองนะคะท่านก็จะมีโบนัสคือหนึ่งร้อยบาทดีไหมคะพี่น้องคะเปิดแพ็กเกจสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทต่อไปท่านก็จะมีรายได้กับทีมสามเจ็ดห้าเครดิตแล้วนะคะแล้วท่านเข้ามาเรียนรู้ในระบบสามเจ็ดห้าเครดิตของพวกเราท่านก็จะมีรายได้แบบพวกเรานะคะจับเงินในอากาศใส่ใส่กระเป๋ากันทุกๆห้าวันเลยท่านขายได้นะคะกำไรนะคะขายปลีกท่านก็เก็บใส่กระเป๋าส่วนกำไรนะคะกำไรในระบบบริษัทก็จ่ายให้ทุกๆห้าวันเลยดึงเดือนบริษัทจ่ายให้ถึงหกรอบเออดีไหมคะพี่น้องคะหกรอบท่านกินท่านใช้แน่นอนเราเรียกว่าเราทำธุรกิจของตัวเรานะคะเราก็มีรายได้ ในทุกๆวันไม่ต้องรอสิ้นเดือนนะคะ ไม่ต้องรอสิ้นเดือนของเรานะคะห้าวันเราก็ได้รับโบนัส แล้วก็ถ้าเกิดเราขายได้เราก็มีรายได้ทุกๆห้าวันเลย เพราะว่าเราคือเจ้าของธุรกิจเอง ธุรกิจตรงนี้เป็นธุรกิจของเราเพียงแต่เราไม่ต้องเอาไปรับผิดชอบเรื่องโรงงานแต่อย่างใดนะคะ เรามาทำการตลาดอย่างเดียว เรื่องการผลิตสินค้านะคะ การจดลิขสิทธิ์การขออย.นะคะ เลขจดแจ้งทุกอย่างเป็นหน้าที่ของบริษัทของชีมูลนะคะบอสกับบิ๊กบอสตรงนู้นรับผิดชอบตรงนู้นไปพวกเรารับผิดชอบตรงนี้นะคะทำกันคนละส่วนนะคะผงชีมูลมีหน้าที่ผลิตสินค้า พวกเรานักธุรกิจอิสระเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเอง จดทะเบียนเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทนี่คือบริษัทของเรานะคะ เราก็ทำเองได้เลย ขายได้ก็ใส่กระเป๋าเองเลย ไม่ต้องไปเอาเงินไปคืนบริษัทแล้วนะคะกำไรเบื้องต้นเราก็ใส่กระเป๋าเลยแล้วนะคะ สินค้าทุกตัวนะคะของบริษัทของชีมูลเราจะมี พี วี มีคะแนนนะคะ นักธุรกิจทั่วๆไปนะคะ เราบริโภค พี วี กันเป็นอาหารนะคะ พี่น้องค่ะเอาไปวางในระบบแล้วได้เงินแบบไหนเดี๋ยวกุ๊กไก่จะเขียนให้ดูนะคะ สินค้าตัวที่สองที่สามารถมาเปิดแพ็กเกจกับทีม สามเจ็ดห้า เกตติดได้คือกาแฟเพื่อสุขภาพตัวนี้นะคะ พี่น้องค่ะอ่าผ่าน